มีพอดีสีลายพวกเนาะมันเช็คไฟเพิ่นนี่นะ แต่ก็เอาสีลายนี่ก็ปานได้ที่ให้ที่มัน
ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านน้องแพมและน้องตูมตามนะครับนะ มา
มันมันมันห่างมันดีนะหาข้าว
คำนวณนะครับมาดู
ดีนะหาเจ้าวางนะ ข้าวอันนี้มันจะ
มาคุยกับช่างว่าจะทำยังไง
เออ แต่ว่าก็ประหยัดลงไปอยู่ดอกแต่ว่ามัน
อ่าเพราะว่าสีลายมันต้องที่จักหน้อย
อืม ก็มีลุงศรีนะครับ น้องหนูนา อ่า ก็สรุปสรุปสรุปแล้วก็ต้องรื้อนะครับรื้อแล้วก็ทำโครงใหม่ ซึ่งก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณสามวันเนาะช่าง
สามวันสามวัน
เริ่มจากพรุ่งนี้เนาะ
เพราะ
ใช้สามวันเลยบอก
ด้วยสี่วันทั้งรื้อสี่วันทั้งรื้อคือทำโครงน่ะสามวันสี่วัน
สามวันครับ
วันเดียว
ทั้งรื้อพูด เออรื้อในวันหนึ่งดอกทั้งเก็บไม้ทั้งอะไร
ลื้อลื้อนี่วันเดียว สิบ
อ๋อรื้อแต่วันเดียว
เออรื้อวัน
ครับ
ทำบ้านรวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดสี่วัน
เดียว
สี่วัน
perfect
อ่าครับ เขาเขา
ก็สี่วันไงหนูก็
ก็เขาเขาพูด
หนูก็นอนในเต็นท์ไปก่อนถ้าฝนตก
คนนั้นเขาพูดยังไงเราก็ต้องคับคับแหละครับเพราะว่าเขาเป็นคนจ่ายตังค์นะครับนะต้องยอม
สาดเข้ามาเนี่ย คือแสดงว่าเต็นท์
เนาะช่างเนาะ
ครับ
ไม่กันฝนใช่ไหมน้องแพม
อ่าไป ตัวนี้จะทำอะไรช่างนี่ตัวนี้ครับ
ตัวนี้คือจะติด แต่แล้วก็จะมุงเลยติด
สีมุงเลยเนาะมือนี้เนาะ
ครับมุงเลยให้มัน
อ๋อ
พอได้
นี่ช่างก็มากับ
ฝนจะไม่สาด
โอ้มีผู้ช่วยนะครับเป็นผู้หญิง แม่บ้านบ่นี่ครับ
ครับแม่บ้านครับ
โอ้ยเงินทองบ่รั่วไหลเนาะเจ้าเนาะ
โอ้ยมันบ่มีลูกมือซื้อจำเป็น
บ่มีลูกมือบ่หรือ
ลูกมือยังบ่พอ
สิบ่หาตื้มบ่ครับคันแม่นหาแม่บ้านตื้มนี่ โอ้ยพี่ลึกได้ครับงานนี่ บ่ได้แล้วมันบ่ นี่นะครับพี่ช่างเขาก็ทำโครงไว้แล้วนะครับในส่วนนี้ก็ เดี๋ยวจะเริ่มมุงแล้วครับ ก็มีแม่บ้านเป็นคนช่วยนะครับ น่ารักมากครับ
เอาไปซ้ำกันละแต่เอา
เงินทองไม่รั่วไหล
ราคาซ้ำกันละ บริลื่นเดียว
ราคาเดียวกันละเอ้ยมัน
ราคาเดียวกัน
กระแม่นมวยกัน เก่งมาแล้วนะ ตัวกันบ่ได้ดอกซุมเฮานะ
ราคา
มีครับ
สองร้อยยังให้ถือเด้นะ
หื
คือว่าน้องแบบมันมันง่ายนะน้องแบบ
มันมันมันเป็นหนังอยู่ว่านั้นมัน
เจ้า
แบบมัน
ต่ำพร้อม มันต่ำพร้อมถ้ามันหลายสั้นไปมันก็อีกอย่าง
มัน
เงอมันต่ำ
นี่นะครับ
ถ้ามันหลายสั้นไปกับสองสั้นไปก็อีกอย่าง
นี่ก็จะเป็น
เอาก็ ไป
น่าจะเป็นห้อง ห้องครัวเนาะ
ครับของวัว
ตัวนี้นะครับ กว้างเท่าไหร่นะครับ
กว้างสามเมตรห้าสิบครับเพราะตอนแรกว่าจะเอาสี่เมตรมันต่ำท่านมันต่ำ
ยาวประมาณจักเมตรครับ
ยาวประมาณห้าเมตรกว่า
ห้าเมตร
ห้าเมตรห้าสิบ
ห้าเมตรห้าสิบเนาะโอ้พอดีงามเลย
พอดีงาม
อ่านะครับนะ
แต่ก็ขึ้นมาเมตรหนึ่งตะข่ายเมตรหนึ่งพอดี
ก่อขึ้นมาจากพื้นระดับพื้นหนึ่งเมตร
หนึ่งเมตร
แล้วก็เป็นตะข่ายเนาะ
ตะข่ายตะข่ายอีกเมตรหนึ่ง
ครับ อืม
ตะข่ายรอบ
ครับ ส่วนด้านในรายละเอียดเดี๋ยวก็อัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่า ทีมช่างก็มาแค่สองท่าน นะครับ กับแม่บ้านน่าจะหาแม่บ้านเพิ่มอีกคนหนึ่งนะครับนะ จะได้เป็นสามนะครับโต้งานจะได้ เร็วนะครับ นี่ผมแนะนำนะครับแต่อย่าทำตาม ถ้าไม่มีฝีมือ ต้องมีฝีมือ นี่ก็น้องแพมนะครับกำลัง
อ่าพวกข้าวเหนียวจ้ะกินเป็นไหมคะพี่เดียวข้าวเหนียว
ยกข้าวเหนียว โอ้ยผมละตัวกินเลยครับ สวัสดีครับคุณยาย
เจ้ามันก็มีโอนจ้ะเรากินข้าวเหนียว
สวัสดีครับคนสวย
สวัสดีค่ะ
คนสวยอะไรพูดอะไรผมก็ถูกไปหมดนะครับ
โอ้ยเนาะ
นี่ยายกำลังเห็นยังครับ
ขนาดบอกบอกเลขยังบอกถูกเลยค่ะ
ยายแกงหน่อไม้ชูกิน
อืมสีแกงหน่อไม้
พี่เดียวน้องแพมพูดถูกขนาดเลขยังบอกถูก
ไหนลูกเขาเบอร์ก่อนลูกเขาเบอร์แล้ว
อืม
เลย
ตึกมาแน่
ขนาดบอกบอกเลขยังบอกถูกแต่บอกตอนมันออกไปแล้วแล้วเอาแล้วค่อยเอาลง
อืม
ไปถอนลืมแล้ว
โอ้ยบอกมันบ่ได้ดอกบอกในใดก็คือเก่าแหละเป็นน้ำข้น
โอ้
นี่นี่ครับนี่
ไปแม่ลืมแล้ว โอ้ย เขาเขาหมดนี่ค่ะ
นี่ นี่ก็เป็นแบบ บ้านๆนะครับนะ มันดูแล้วมัน นี่ลักษณะแบบนี้กำลังนึ่งข้าวนะครับนี่ ดูแล้วดูทีไรคิดถึงบ้านทุกที แกงหน่อไม้นะครับคุณยายก็กำลัง
เอาเข้าเข้ามาแม่ลืมแล้ว
ทำเงินเขาบอก
โอ้ย
เขาเขาเรียกว่าจักหน่อไม้เนาะครับเนาะภาษาบ้านเฮาเนาะครับโอ
เดี๋ยวทำไมนะจ้ะ
้
เนี่ยยายกำลังทำแกงหน่อไม้
จักแล้วก็เอาไปต้มบ่ยาย
ต้มแล้วตักเนี่ยข้าวเบอร์ข้าวเบอร์จะนั่งใช่
อืม
นี่กับข้าวที่ยายกำลังจะทำยายกำลังทำข้าวเที่ยงให้เราทานเด้
แม่นบ่ครับ
แม่น
อันอันตั้งเดียว
แกงหน่อไม้
ครับผม
อันเพิ่นว่าหา
มาเด้อ
ผมจะเล่าเรื่องความรวยของผมให้ฟังนะครับ
การเดียวไปแล้ว
เอาเราดู
อ่าผมลงทุนไปแล้ว ก็ ซื้อของเจ็ดวันนี่ประมาณแปดเก้าหมื่นขายวันละสามพันนะครับ ค่าจ้างแรงงาน
น้องๆกินข้าวเช้าหรือยังยัง
ลูกน้องก็เจ็ดร้อยนะครับ
รอดูบ้านน้องแพม
ไม่ได้ทำอะไรนะครับมานั่งดูหน้าดูตากันปุ๊บมิบปุ๊บมิบเจ็ดร้อย
ยังจ้า น้องยังไม่กินข้าวเด้อซ่อง
เดี๋ยวขอเวลาเฮ็ดงานนะครับ
หมดจะได้บาทนี่ หมดจะได้รอบบาทนี่
ครับครับครับขอเวลาเฮ็ดงาน
เออเออเอาย่าเออเอาเราทำงานเลย
อืม อืม
เพราะว่า
ก็
เดินทางมาค่าน้ำมันต้องให้คุ้ม
เอาเลยทำงานเลยครับตามสบายผมก็สิถ่ายความหล่อของเจ้านี่แหละ
เจ้าอยู่สายสะ เออ
ได้ครับ
เจ้าอยู่สาย
บ้านมะนาวครับ
เจ้าอย่าลืมเด้อ
โอ้ว่าว่าบักนาวนี่บ่
ครับ
นี่นี่เจ้าอย่าลืมเด้อผมแนะนำเด้อ
ครับ
นี่มีผู้ซอยแล้วนี่นี่นี่แม่บ้านเจ้านี่ ผู้นึงและถ้าเอาแม่บ้านอีกผู้นึงนี่ว้ายงานพิลึกไอ้
พอดีบ่ได้เฮ็ดดอกงาน
เออ
เจ้าเดี๋ยวอะไรขึ้นบ่
อืม รับรอง
ส่วนที่
บ่เหลือเจ้า
พาพี่นาไปนั่นแหละ
เป็นชิ้นบ่
เนาะ ถ้าแม่นถามเนี่ยครับถ้าแม่นเพิ่นนั่น ถ้าแม่นมีคนผู้ซอยอีกผู้นึงนี่ เป็นอะไรครับ
จริง
เออ
เลือดบ่
มากเลยนะ
โอเคบ่หรือบ่โอเค
อ๋อมันก็เป็นบ่ได้เห็นงานพอดีแล้ว
โอ้
โอ้ยเนาะ
สิ้นเลยบ่
เออ
เป็นชิ้นเลยแม่นบ่ งานสิเป็นชิ้นเป็นชิ้นหรือคนสิเป็นชิ้นเนาะบัดนี้
มุ้ยปุ้ยพอดีเลย
มุนอุ้ยปุ้ย
อืม
อันนี้ก็ยอกกันนะครับนะให้เพิ่นมีแห้งให้งานตากแดดนะครับตอนนี้แดด ตอนนี้ แดดแล้ว
มาเบิ่งน้ำเพิ่นถ่าหมู่ ถ่าทีมงานก็เลยมาเบิ่งน้ำมาน้ำ
อันนี้ระเบิดครับ
มาเป็นหมู่
กำลังใจแน่ส่งของแน่มันก็เฮ็ดให้งานเร็วขึ้น
มามาเป็นอัน
นะครับ
อันนั้นเพิ่นมายื่นให้เพิ่นมาแล้วเนาะ
มันอยู่ในเพิ่นมาเป็นหมู่พ่อในหมู่ป้าหมู่เอา
เป็นกำลังใจเนาะ เห็นหน้าลูกหน้าเมียเนี่ยมันมีแห้งน้อยๆเนาะอืม
ใบบักนาวก็ได้ไปเฮ็ดอยู่เฮือนนะ
อืม
เพื่อนไทย
นี่ก็คือทีมช่างนะครับที่จะมาทำบ้านน้องแพมนะครับ
จักบ่จักลืมซื้อเราแล้วเฮ็ด
เกิดในหลายๆส่วนต้องการปรับ
ไม้เฮือนไม้ทางทางพระสะพานให้คุณนะ
ปรับปรุงนะครับ ตรงเป็นไม้นี่ก็จะรื้อออกนะครับ
ไม่เพื่อนเขาก็ดี
ขึ้นขึ้นพักสะพานไปแล้วมันอยู่ทางซ้ายมือนะมันเป็นโน่น
ก็
เออ
น้อยเรื่องน่ะนะ
ที่สร้างบ้านจันเพนตอนนั้นมาเห็ดนะที่มา
มันจะเป็นโครงสร้างนะครับ เราก็จะไปดูด้านนอกแล้วนะครับว่าโครงสร้างที่จะรื้อออกนะครับ ซึ่งจะ ลักษณะอย่างไรนะครับ
กำลังรับชมคุณยายอยู่
นี่ก็เป็น
แล้วก็
ช่วงกลางเนี่ยนะครับช่วงกลางนี้จะที่จะรื้อนะครับจะเป็น
ทำบ้านให้ด้วย
โครงไม้นะครับ
เพราะว่าขอบคุณหลายๆยายน้อยใจที่เพิ่นมีส่วนยายเพราะอะไรรู้ไหมยายไม่ต้องยายไม่ต้องที่เพิ่นมีส่วนทำบ้านให้ยายเพราะอะไรเพิ่นมาชมโฆษณาให้หนูใช่ไหมพอเพิ่นมา
นี่นี่ครับ นี่ครับนี่ครับตัวไม้เนี่ยครับที่จะรื้อออกนะครับแล้วก็ส่วนประตูหน้าต่างก็ไม่ซื้อนะ ไม่ต้องซื้อเพราะรื้อมาจากบ้านกกอกแล้วนะครับ ก็จะเซฟลงไปอีก
ก็ยายค่ะก็สามีเพิ่งเสียไปเมื่อปีที่แล้วนะคะที่เราเคยมางานศพเนาะ คุณตาก็ไปเก็บ
กันนี้ก็ล่าสุดนะครับจากบ้าน จากที่บ้านน้องตูมตามและน้องแพมนะครับนะ ก็มาดูรายละเอียดให้น้องเพื่อนนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ นี่ครับตูมตามก็กำลัง ก็เดี๋ยว สวัสดีครับ